จัดอันดับน้ำมันดีสุดถึงแย่สุด น้ำมันอะไรควรกิน น้ำมันอะไรควรหลีกเลี่ยง ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ตามไปดู น้ำมันที่อยู่ในอันดับแรกจะมีระดับไขมันไม่สูงเกินไป และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ในขณะที่น้ำมันติดอันดับล่างสุด มีระดับน้ำมันสูง และมีผลต่อสุขภาพได้ไม่ดี คุณจำไว้เลย อันดับห้าน้ำมันพืช น้ำมันพืชบางชนิดมีระดับไขมันสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ และโรคเบาหวานโดยเฉพาะน้ำมันที่ทอดซ้ำๆกันนะครับ อันดับสี่น้ำมันมะม่วง มะม่วงมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น และลดการอักเสบของผิว อันดับสามน้ำมันสำปะหลังสำปะหลังเป็นตัวเลือกที่ดี ในการทำอาหารเนื่องจากมีรสชาติอ่อนๆ และไม่มีกลิ่นเหม็นทำให้เหมาะสำหรับทุกชนิดของอาหาร อันดับสองน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภาวะเสื่อมของเซลล์ และโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจและโรคมะเร็ง อันดับที่หนึ่งอันดับสุดท้าย น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกมีรสชาติอ่อนๆ และมีกลิ่นหอมฉ่ำทำให้เหมาะสำหรับการทำอาหาร หลากหลายชนิด เช่น ผัดทอดหรือผสมเครื่องปรุงรส และมีสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติที่ป้องกันการเกิดอันตราย จากอนุมูลอิสระในร่างกายอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีก็ควรใช้แบบระมัดระวังไม่ควรใช้มากจนเกินไป จะทำให้ไขมันสูงและส่งผลต่อสุขภาพได้ ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ เพื่อนๆ คนไหนใช้น้ำมันประเภทไหนอยู่ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ